โซอยู่ในซอโซอยู่ใน
อยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะ
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายกายใจไป
ไปก่อนละ
ก่อนละ สวัสดี
ที่ยืนอยู่เป็นพยัญชนะไทยทุกคนใช่ไหมคะ ส่วนครูแต้วเป็น สระอ ต่อไปนี้จะเป็นการประสมคำเขาเรียกว่าประสมคำเอามารวมกัน โดยการเอาพยัญชนะไทยของเด็กๆที่ถืออยู่ มารวมกันกับอะไร สระอนะคะ ไปค่ะ เยี่ยมค่ะ สุดยอดค่ะ เยี่ยมค่ะ
จอจอ
ไม่ถูกค่ะ เอาใหม่ค่ะชอชิง
จอจอ
เยี่ยมค่ะ ไปค่ะต่อท้ายเลย ไปค่ะ เก่งค่ะ อ่าน อ่ะนินจาคะตัวที่หนูถือตัวอะไร ฟอฟ้าออกเสียงว่า อ่ะ อ่านดัง ๆ เลยค่ะ เยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ เยี่ยมค่ะ มองไม่เห็นยาวมือปิด โอเค ข้างหลังเบาๆหน่อยค่ะ โอเค เยี่ยม สุดยอด โอเค เยี่ยม ดังอีกนิดนึง โอเค
รอรอ
โอเค
ทอทอ
เก่งค่ะ ข้างหลังเบาๆค่ะ ไปค่ะ ดังอีกนิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่
วอวอ
ใส่ ใส่สิใส่ ใส่ ใส่สิใส่ ค่ะ
กอกอ
อ้าว ไปแล้วนี่วนกลับมาอ้าวกลับที่เดิมกลับที่เดิม เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือให้สระอด้วยค่ะ ขอเป็นคำว่ารอนะคะ มีรอเยอะเลย รอ รออะไรบ้างไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากคนแรก อ่ะ เพลงค่ะ
รอลิงค่ะ
อะไรนะ
รอลิงค่ะ
รอลิง อ่ะ ใหม่
รอเรือ
รอ รอเรือ โอเค
ยืนรอรถเมล์
รอรถเมล์
รอรถแชมพู
อะไรนะ
รอให้เขาแชมพูมาส่ง
รอรถชมพู่มาส่ง โอเค
รอรถไฟ
รอรถไฟ
รอจักรยาน
รอจักรยานไปไหนคะ รอจากใคร รอใครเอาไป
รอแม่
แม่เอาไป อ่ะ แจ็ครออะไรคะ
ชะลอ
ชะลอ ชะลอแปลว่า อ่ะ ชะลอรถก็คือให้มัน
ชะลอ
ช้าๆลง
รถแท็กซี่
อ๋อ รถแท็กซี่ชะลอนะคะ
รอดูอะ
รอดู ดูอะไร
ดูทาง
ดูช้าง
รอเครื่องบิน
รอเครื่องบิน โอ้โห
รอดูสิงโต
อะไรนะ
รอดูสิงโต
รอดูสิงโต รออะไรคะ
รอรถนักเรียน
รอรถนักเรียน รออะไรคะ
รอมาครับ
รอม้า กับ รออะไรคะ อะไรนะ รอกระดุม คืออะไรคะ ฮะ
เนี่ยไว้หยิบเสื้อผ้า
หยิบเสื้อผ้า ต้ารออะไรคะ
รอลิง เต็มแล้ว
ฝนรออะไรคะ
รอแมว
รอแมว
พระมา
รอพระมา
รอหมา
รอหมา เอ็ดเวิร์ดรออะไรคะ
รอล่องเรือ
รอร่องเรือพูดสิรอร่องเรือ รอล่องเรือ
รอล่องเรือ
เหลือใครเหลือใคร
รอทีวี
รอทีวีเต้รออะไร
รอรถครับ
รอรถจะไปไหน เที่ยว โอเค